ใบลดหนี้กันนะครับ กดที่ 3 ขีดเหมือนเดิม เลือกไปที่ใบลดหนี้สินครับ กดเพิ่มครับ เราสั่งซื้อสินค้าไปวันที่ 12 ครับ เราจะเปลี่ยนอันนี้ให้เป็นวันที่ 13 เลือกเป็นคืนของนะครับ เลือก Invoice อ้างอิง คืนครีมซองจุฬาเฮิร์บนะครับ 10 สกินซิสตาไม่คืนนะครับ หมายเหตุ สินค้าเสียหายนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ กดเครื่องหมายถูก เสร็จสิ้นครับ